สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กับบรรยากาศยามเช้าครับ ช่วงนี้ก็เริ่มสิแจ้งช้าลงเนาะครับเนาะ ปกตินะถ้าหน้าแล้งมาหาหน้าฝนเนี่ย มันสิฟ้าแจ้งตั้งแต่ตี 5 ครับ ตี 5 นี่คือเห็นแสงแจ้งออกแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณตี 5 ครึ่ง จั่งสิเห็นแสงแจ้งครับ เริ่มขยับมาเรื่อยๆ พอแต่ใกล้หน้าหนาวเข้าไปเท่าใดมันก็สิเริ่มแจ้งช้าไปเรื่อยๆครับ กลางคืนมันสิยาวขึ้นครับพี่น้อง ช่วงกลางคืนจะยาวขึ้น ช่วงกลางวันจะสั้นลง เข้าสู่หน้าหนาว 5 โมงกว่าก็เริ่มมืดแล้วครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงมืด ซึ่งถ้าหน้าแล้งก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งอะครับ จั่งสิมืด เช้านี้ก็ทีมงานรถตู้เดินทางเข้ากทม. อีกแล้วพี่น้อง การเดินทาง การทำงานคือการเดินทางอีหลีครับ กินนอนในรถตู้แล้วครับ ถ้าบ่นอนในรถตู้ก็เวลานอนน้อยครับพี่น้อง การพักผ่อนเฮาก็สิบ่เพียงพอครับ ปลาก็สิเหลือหลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ในบ่อนี่ ขึ้นยุ่มยิมยุ่มยิมคือเก่ามันนั่นล่ะ บัวก็เริ่มยืดขึ้นตามน้ำครับ นี่ บัว น้ำสูงขึ้น บัวก็ยืดขึ้น ดอกนี่นี่ต้องการที่สิโผล่พ้นน้ำ แต่ว่าขึ้นมาบ่ทันโผล่พ้นน้ำอยู่ ขอบานก่อนได้บ่ว่าซั่น ขอบานก่อนได้บ่ บ่ทันพ้นน้ำอยู่ว่าซั่น กุกดิกเล่นกัน เล่นกับใบข่าก็เป็นบาดนี้ ดุกดิก โอ้ ปู่ไปเอาปุ๋ยมาหว่านอีกแล้ว บ่ฟ้าวปู่ว่า หว่านมื้อละสอบก็ได้ปู่ว่า <laughs> แนวคนผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ สิให้ไปเฮ็ดงานคือวัยรุ่นวัยหนุ่มมันก็บ่ไหวอะครับ สิไปหว่านมื้อละแปดเก้าสอบมันก็บ่ไหวแล้วครับ หว่านมื้อละสอบก็พอปู่ว่า ฟ้าวไปไสแล้ววะ โอ้ย มื้อวานป้านางก็ตักจนว่าเลย บักหอยเชอรี่นี่มันมาแต่ไสอีก คือสิคักสิแน่แท้ ใบบัวเพิ่นส่งมาใหม่ครับ บัวเพิ่นส่งมาใหม่ มันก็กำลังยืดพ้นน้ำครับ เพิ่นก็มากินแล้ว อ่ะ ให้เพิ่นกินแหน่ เดี๋ยวเราค่อยจักเพิ่น ก็มีเอาไปปล่อยครับ ปล่อยเป็นบางส่วน บางส่วนเราก็เอาไว้ เพราะว่ามันก็มีไอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นมาขอนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นว่าเอาบักหอยมาให้แหน่ สิเอามาเฮ็ดกินเพิ่นว่า เอาบักหอยให้แหน่ จะไปก้อยเพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ จะไปจ้ำส้มบักหุ่งจั่งซี้ เฮาตักไว้ก็เอาให้เพิ่นครับ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดนะครับเนาะ แสงแรกของวันกำลังโผล่ขึ้นมาแล้วครับ แสง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกโชคเก้าชั้นครับพี่น้อง ว่ามันออกมาจักดอกแล้ว เบิ่งกุกดิก ดุกดิกเอาใบข่ามาเล่นเบิ่งแหน่ เล่นกับใบข่าก็เป็น ไอโดบ่มาเล่นนำเด้ ไอโดแล่นหนีแต่เช้าแล้ว นี่ครับ ดอกของโชคเก้าชั้นกำลังยืดครับ ยืดเร็วแฮงเลย นี่ ถือว่ายืดเร็วอยู่เด้ครับ นี่ เห็นมาพี้แล้ว เทื่อสิฮอด ใกล้สิฮอดมื้อไอ้สิ้นเดือน ใกล้ๆ มื้อสิ้นเดือนมันก็สิออกดอกได้เต็มที่แล้วครับ อยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ บ่าวโทนก็อยากรู้คือกันว่ามันเป็นจั่งใดครับ ก็บ่เคยเห็นคือกันครับ เพิ่นแตกยอดแตกดอกดีคือหยังครับพี่น้องนี่ คือว่า สมบูรณ์ครับ ดุกดิกได้ยินเสียงพี่ตูหลู เข้ามาเลย เข้ามานี่ ดุกดิก แสะ แสะมาเบิ่ง นี่ครับ ดอกกล้วยไม้ เนี่ย ดอกกล้วยไม้ก็งามครับพี่น้อง ต้องเบิ่งทางที่มันบ่ย้อนแสง ต้องเบิ่งทางแสงครับ นี่ บ่แม่นใบเพิ่นเหี่ยวเพิ่นแห้งเด้นี่ ใบเพิ่นเป็นสีนี่ครับ ใบม่วง ใบเพิ่นเป็นสีม่วงๆ ครับ เนี่ย ม่วงเขียว กบก็ออกไปแล้วสิเข้ามา เห็นเต้นตำแพแยงอยู่นั่น ดุงเด้งดุงเด้งดุงเด้งอยู่หั่นนะ จักแม่นกบออกไปแล้วสิเข้ามา หรือว่ากบอยู่นาสิเข้ามาก็บ่จักครับ เดี๋ยวสิไปจับเข้าอยู่ เต้นดงเด้งดงเด้งตำแพแยงอยู่หั่นนะ จักกบในบ่อออกไปแล้วสิกลับเข้ามา หรือว่ากบอยู่ในทุ่งนาอยากเข้ามา เพราะว่าอยู่ภายในนี่สนมหลายครับพี่น้อง ภายในสนมหลาย พวกไอ้ชายชาตรีก็เลยอยากเข้ามาสัมผัสนะครับ แนมไปก็โตบ่ใหญ่ คือส่ำกบนานี่แหละครับ แนมไปนะ เห็นอยู่ในแพแยง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับพี่น้อง เอา เอา มาเลย อย่าหลอย อย่าเนียน อย่าเนียน ทำท่าแล่นเล่น แล่นไปแล่นมาแล่นหนี ดุกดิก เนียนนะเรา เนียนนะ ทำเนียนนะ แม่ มีเหลี่ยมนะเดี๋ยวนี้ มีเหลี่ยมนะ ทำท่าแล่นเล่นได้ แล่นไปแล่นมาแล่นหนี <laughs> เดี๋ยวมึงถืกแส เดี๋ยว เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าครับ